สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กไปศาลครับพี่น้องนะครับ กลับมาเนี่ยหัวเราะจนท้องแข็งครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเป็นอะไรถึงหัวเราะขนาดนั้นครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเพจอีเซียมภาค 5 เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกว่าศาลประทับรับฟ้องคดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฟ้องหมอลำสาว ป๊าด กล่าวหาว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นเกย์เที่ยวบาร์โฮส นั่นคือเหตุที่ทำให้วันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟ้องนาง พรบ.คอมและหมิ่นประมาทเรียก 5 ล้าน ป๊าด พี่น้อง แล้วลาวก็บอกว่าแฮชแท็กวันนี้นัดไต่สวนและคดีมีมูล ศาลรับฟ้อง ป๊าด พี่น้อง ศาลรับฟ้องนะครับ แม่นไผน้อพี่น้องนะครับ อันนี้ลาวบ่เอ่ยชื่อนะครับ ลาวบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็เพิ่นก็บ่ให้เอ่ยชื่อ อันนี้ก็ต้องรอบอสบิ๊กเนี่ยบอกเองกับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC นะครับ เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย นั่นละนะครับ บางคนก็บอกว่าถูกใจนะครับ บางคนก็ยกนิ้วให้นะครับ บางคนก็หัวเราะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ บอสบิ๊กออกมาโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ ลาวก็โพสต์ว่า อารมณ์ฉันวันนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปยืนหัวเราะครับพี่น้องนะครับ หัวเราะอยู่นะครับ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ลาวก็โพสต์หัวเราะครับพี่น้องนะครับ ก็คือผ่านเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ลาวก็ใส่แคปชั่นแบบนี้นะครับ 5555 นะครับ ยาวเหยียดเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับทนายอยู่หน้าศาลครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นนะครับ ทุกท่านนะครับ เอานั่นแหละ แล้ว FC ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กก็โพสต์อีกว่า ความยุติธรรม ป๊าด พี่น้องนะครับ FC ถูกใจหลายนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ คนหนึ่งก็บอกว่าขำอะไรเอ่ยนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เจ้ามาขำคักแท้ เจ้าเบิ่งตลกตินะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ให้ข้อยหัวนำแน่นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า หัวเราะน่ารักจังนะครับ บางคนก็บอกว่า อีหยังอีกน้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ฮะ เกิดอะไรขึ้นคะ หัวนำเด้อนะครับ ป๊าด พี่น้อง เท่าที่เบิ่งเนี่ย มีแต่คนหัวเราะกับบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ป๊าดครับ เพิ่นหัวเราะ เพิ่นมีความสุขหยังน้อครับพี่น้อง หลังจากที่ไปศาลมาแล้วนะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์แบบซี้นะครับ FC น่ะถูกใจหลายครับพี่น้องนะครับ เบิ่งครับพี่ ป๊าด เอานั่นล่ะครับ แต่ลาวเนี่ยรายละเอียดเนี่ยเอาไว้ก่อนครับพี่น้อง บอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้บอกรายละเอียด แต่ลาวก็บอกว่า ราบรื่นดีนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นข่าวดีครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าข่าวดีนั่นแหละครับ เอารอฟังกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอานั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ